ทั้งๆที่ฉันพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่าง ทั้งลูกพุน ทั้งตัวเขา แล้วทำไมคุณชนเขาต้องหนีฉันไปด้วย เพราะกษะอย่างนั้นเหรอ
พวกเขาอาจจะไม่ได้ไปด้วยกันก็ได้นะครับ ที่ผ่านมาเฮียกษะก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อทุกคนนะ
ทำทุกอย่างเพื่อทุกคน ถ้าไม่ใช่เพราะกษะ คืนนั้นฉันก็คงไม่ทำอะไรลงไปโดยที่ไม่รู้ตัวหรอก แม่เป็นอะไรอีกเนี่ยฮะ
ทำไมพี่ต้องไปถ่ายรูปกับผู้หญิงคนอื่นด้วย
แล้วที่เมย์ นึกว่าพี่ไม่รู้นะ ว่าคอยแอบมองหากษัตริย์ตลอดทั้งงานเลยอะ
พี่ชยุทธ
เมย์
กษาออกมาเจอเมย์ได้ไหม เมย์ขอโทษนะกษา เมย์ไม่รู้ว่าพี่ชยุทธจะขอมั่นเมย์คืนนี้
แต่สุดท้าย เมย์ก็เลือกพี่ชยุทธไม่ใช่เหรอ
ก็แค่มั่น ใครจะไปรู้ ไม่แน่พี่ชยุทธกับเมย์อาจจะไม่ได้แต่งงานกันจริงๆก็ได้
พอเฮีย ดื่มเยอะอย่างนี้แล้วมันได้อะไรอ่ะ เฮียมีอะไรไม่สบายใจก็ไปคุยกับเฮียกษะให้รู้เรื่องดีกว่า เมาแล้วมันได้ประโยชน์อะไร
กษะ ออกมาคุยกับพี่ให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้ กษะ นายต้องตื่นมาคุยกับพี่ให้รู้เรื่องก่อน ไม่เปิดแอร์ทำไมวะ ได้ยินที่พี่พูดไหมเนี่ยฮะ นี่
ความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ